ทำให้จิตเห็นภาพพระพุทธรูปไว้เป็นปกติ ต้องพยายามจับภาพพระพุทธรูป เอาไว้ในอกก็ได้ เอาไว้ในสมองก็ได้ เอาไว้ที่หน้าผากก็ได้ หรือให้อยู่ข้างนอกก็ตามใจ แต่ทุกครั้งที่นึกถึงพระพุทธรูป ให้เห็นชัด มีอารมณ์แจ่มใส ยิ่งเห็นใสเป็นแก้วประกายพฤกษ์ยิ่งดี ควรจะบังคับจิตให้เห็นภาพพระพุทธรูป มีประกายพฤกษ์อยู่ตลอดเวลา ใหม่ๆ ยังเป็นประกายพฤกษ์ไม่ได้ จำสีเหลือง สีขาวก็ใช้ได้ จับนึกขึ้นมาเมื่อไหร่ เห็นพระพุทธรูปทันที การเห็นภาพพระพุทธรูปนี่เป็นเครื่องสังเกต คือภาพพระพุทธรูปนี่เป็นกสิณ เป็นเครื่องวัดว่าจิตใจของเราเห็นภาพพระพุทธรูปชัดเท่าไหร่ เราไปที่ไหนก็จะเห็นภาพนั้นชัดเจนเท่านั้น เป็นเครื่องวัด อันนี้ต้องทำไว้เป็นประจำไว้เสมอ อย่าให้มันคลาด อย่าให้มันเคลื่อน ทำงานอยู่ กินอยู่ นอนอยู่ เดินไปเดินมา ทำให้จิตเห็นภาพพระพุทธรูปไว้เป็นปกติ อย่างนี้ฌานของท่านจะไม่เสื่อม และความแจ่มใสของจิตก็จะทนตัว ปัจจิมา ที่มา หนังสือโอวาทหลวงพ่อวัดท่าซุง เล่ม2หน้าที่ 90 เพียงหนึ่งการให้ช่วยเปลี่ยนหัวใจให้พบทางธรรม รวมสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะให้ถึงหัวใจคนไทย ขอเชิญร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา ชื่อบัญชี นนวสิน ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 023 87 87 742